เคสนี้นะคะ กงกรรมกงเกวียน จะเรียกว่าเวรกรรมหรือเปล่านะ เวรกรรมไม่ต้องรอชาติหน้า แต่ว่าผู้หญิงเองก็ไม่ได้คิดร้ายกับภรรยาคนแรกของเขา มันอย่างนี้ค่ะ ทุกอย่างเนี่ยมันจะมีแพทเทิร์นของมันอยู่ นิสัยคนนะ ชีวิตคนมันจะมีแพทเทิร์นของมันอยู่นะ ผู้หญิงคนนี้กำลังถูกสามีทิ้ง ทิ้งเขาแล้วทิ้ง เอ่อ ทิ้งตัวผู้หญิงแล้วทิ้งลูกด้วย ไปเริ่มจะผู้ชายจะไปเริ่มต้นกับผู้หญิงใหม่ ที่เด็กกว่าเธอประมาณสิบกว่าปี อืม เธอเจ็บช้ำมาก เจ็บช้ำ แล้วเธอเพิ่งมาเห็นแพทเทิร์น คนเราอะนะ ความรักมันบังตา ไอตอนมีความรักตอนเขาจีบใหม่ๆอะ ไม่ทันเห็นแพทเทิร์นนี้ ไม่เห็นว่ามันเป็นวงจร ไม่เห็นว่าผู้ชายคนนี้ทำเรื่องเดิมๆ ซ้ำๆ ชอบทิ้งลูกทิ้งเมีย ย้อนกลับไปนะ ตอนแรกเธอไม่ได้คิดได้ จนกระทั่งผู้ชายคนนี้นะ สามีเธอจะทิ้งลูกทิ้งเมียทิ้งเธอ แล้วไม่รับผิดชอบค่าใช้จ่ายอะไรทั้งนั้นนะ จะไปเริ่มมีเมียใหม่เนี่ย ผู้ชายเคยมีเมียมาก่อนแล้ว อืม แต่เธอยืนยันกับครูหลายครั้งมากว่า เธอไม่ใช่เมียน้อย อ่า เธอไม่ใช่เมียน้อย เธอไม่ได้เป็นสาเหตุ ที่ทำให้เขาทิ้งเมียแรก เธอบอกว่าเธอไม่ใช่ เธอไม่รู้หรอก มันก็เหมือนกับปัจจุบันน่ะ ที่ไอ้ผู้หญิงใหม่มาสามีจะทิ้งเธอเนี่ย ก็เหมือนกัน ผู้หญิงคนใหม่เขาก็ไม่คิดว่าเขาเป็นสาเหตุเหมือนกันนะคะ คือตอนแรกที่เธอรู้จักกับผู้ชายคนเนี้ย กับสามีเนี่ยนะ สิบกว่าปีที่แล้วนะคะ เธอมีลูก มีลูกกับเขาด้วยนะคะ สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย เธอเจอผู้ชายคนนี้ในที่ทำงาน และผู้ชายคนนี้ก็บอกกับเธอว่าเขาเกลียดภรรยาเขา ภรรยาเขาเป็น toxic ภรรยาเขาเป็นพิษโน่นนี่นั่น ไม่ได้อยากแต่งงานด้วยเลย แต่ที่แต่งงานด้วยกันเพราะผู้ใหญ่หาให้คลุมถุงชนอะไรก็ว่าไป เนี่ยเห็นไหม ความสตรอเบอรี่ของคนที่เวลามันหมดรักน่ะ มันจะมีข้ออ้างเพื่อให้มันรู้สึกว่าให้ผู้ชายคนนี้รู้สึกว่า ฉันไม่ได้ผิด เมียฉันผิด เมียฉันไม่ดีเอง ก็เลยมาปรึกษากับเธอ ซึ่งปัจจุบันเธอเป็นภรรยา ตอนนั้นเธอเป็นแค่ เอ่อ เพื่อนร่วมงานเฉยๆ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้แต่งงาน มันไม่ เสร็จแล้ว เขาก็บอกกับเธอว่า เขาจะไปหย่ากับเมีย ตอนนั้นยังไม่หย่านะ แต่เขาบอกว่า เขา เขาใช้คำว่าแยกกันอยู่ คือแยกกันอยู่ ไม่มีอะไรกัน ไม่อะไร จะไปหย่ากับเมีย คือคุณมาจีบเธอนั่นแหละ แต่ตอนนั้นเธอไม่ได้เล่นด้วย ไม่ได้อะไร เพราะคิดว่าเขามีเมียอยู่แล้ว แต่จริงๆในใจเธอก็แอบ แอบรู้สึกรู้แหละว่าเขามาจีบแหละ แต่เธอก็จะรู้ว่า เอ้ย มันจริงเปล่า เห็นบอกว่าจะเลิกกับเมีย จริงหรือเปล่า มันหลอกให้ฉันเป็นเมียน้อยเปล่า ไม่นะ ถ้าเขาไม่เลิกกับเมียฉันไม่คุยด้วย อะไรประมาณนี้ใช่ไหม อืม เอ่อ ผู้หญิงคนนี้ก็เลยดูท่าทีว่าเขาจะเลิกกับเมียไหม เออ เห็นพูดว่าจะเลิกจะเลิก สุดท้ายผู้ชายก็ ไปเลิกกับเมียจนได้ ไปหย่าเมียจนได้ เออ ไปหย่าเมียเก่ามา อืม เธอก็เลยยอมสานสัมพันธ์ด้วยนะ ยอมสานสัมพันธ์ด้วย เพราะคิดว่า เออ เมียเก่าก็คง toxic จริงๆ เขาคงอยู่ด้วยกันไม่ได้จริงๆแหละ เขาก็เลยเลิก เลิกกัน เพราะเขาอยู่ด้วยกันไม่ได้ไม่เกี่ยวกับฉันหรอก ฉันไม่ใช่เป็นมือที่สาม อ่ะ ผู้หญิงคนนี้ก็คิดแบบนี้ใช่ไหม เออ พอเขาเลิกกันแต่กับเมียคนแรกก็มีลูกติดมาด้วย เอ่อ เธอก็เลยรู้จัก เอ่อ เหมือนเขาพาไปรู้จักกับลูก เขาเอาลูก เอาลูกมาหาเธอด้วย ลูกของ เอ่อ ลูกของเมียเก่ามารู้จักกับเธอด้วยนะคะ หลังจากนั้นเธอก็อยู่กินกับผู้ชายคนนี้จนมีลูกด้วยกัน อีกหนึ่งคนนะคะ มีลูกด้วยกันจนเข้าประมาณเกือบสิบปีอะนะคะ ต่อมา ตอนแรกทุกอย่างก็ดูเหมือน เหมือน เหมือนจะโอเคอะนะ ไม่ใช่สิบปี สิบ สิบกว่าปี เออ ลูก ลูกประมาณเข้าวัยรุ่นนี่แหละนะคะ เข้าวัยรุ่นละ ขึ้นมัธยมละ อืม จากนั้น ผู้ชายก็เริ่มเปลี่ยนไป เริ่มทำตัวแปลกๆ เริ่มไม่ค่อยพูดนะ เริ่มไม่ค่อยเล่าเรื่อง เริ่มแบบ แบบดูแบบกลับบ้านช้า เดี๋ยวก็ว่าทำโอ เดี๋ยวก็ว่าไป อ่า สัมมนานู่นนี่นั่น เธอก็เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลง เออ ทีนี้ จนในที่สุด สัญชาตญาณผู้หญิงอ่ะ มักจะแม่นยำเสมอ เห็นการเปลี่ยนแปลงผิดปกติ เห็นหวงโทรศัพท์เนี่ย มันจะมีแพทเทิร์นเลย หวงโทรศัพท์จะติดตัววางข้างตัวตลอดเวลา ซ่อนตลอดเวลา ไม่ให้จับไม่อะไรเลย อ่ะ และแล้ว เธอก็เหมือนผู้หญิงหลายๆคน พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เออ แต่เรื่องนี้แปลกจริงนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างคนดีนะ อืม ประมาณเดียวกันเลย ครูก็ไม่รู้ว่าเขา เขาไปลอกกันมาจากไหนเนาะ เออ ผู้หญิงหลายคน ครูไม่รู้เขาไปอ่านที่ไหนมา เขาก็ไปขออธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปไหว้พระใช่ไหม เอ่อ ที่วัด ไม่แน่ใจวัดอะไรอะ วัด วัดดังอะ เออ ลืม ลืมชื่อไปละ เออ ก็ไปขอว่า ถ้าจะเจออะไรขอให้เจอ แล้วสุดท้ายเจอจริงๆค่ะ หลังจากที่ไปไหว้พระเสร็จใช่ไหม ก็ปรากฏว่า อีท่าไหนไม่รู้ เธอสามารถแฮ็กเข้าไป ไม่ใช่เธอเลยลูก ลูก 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 ลูกเป็นคนแฮ็กเข้าไปในไลน์ของสามีได้ ก็เลยพบว่าสามีมีผู้หญิงใหม่ ที่เธอช็อกก็คือ ในลักษณะการคุยกับผู้หญิงใหม่ มันเป็น แพทเทิร์น เดียวกันกับที่เขาคุยกับเธอ ตอนที่เขาจะเลิกกับเมียเก่า แบบเดียวกันเลยค่ะ ผู้ชายเลวคนนี้นะ อืม บอกกับผู้หญิงคนนั้นว่าเธอเป็น toxic ค่ะ แล้วเธอก็บอกกับครู ครูหนูสาบานได้นะ หนูไม่เคยเป็น toxic สิ่งที่เขาพิมพ์บอกกับผู้หญิงคนใหม่ของเขาอะ ไม่ใช่เรื่องจริงเลย แต่เธอไม่กล้าแสดง แสดงตัว ไม่กล้าโวยวายอะไรกับสามี เพราะเธอกลัวสามีรู้ว่าเธอเข้าไปในข้อมูล เอ่อ เข้าไปในไลน์ได้ คือแฮ็ก ลูกแฮ็กเข้าไปในมือถือเขาได้ เชื่อมเข้ากับอุปกรณ์อีกตัวหนึ่ง คือพูดง่ายๆว่าสามีคุยกับผู้หญิงคนนั้น อะไรก็ตามที่สามีคุยกับผู้หญิงใหม่คนนั้น เธอเห็นข้อความนั้น นึกออกไหม เหมือนเธอรู้ความลับอะ เออ เหมือนเธอรู้ว่า เอ่อ สามีเธอ เอ่อ พูดอะไรกับผู้หญิงคนนั้น แล้วเธอเจ็บปวดมาก เธอเจ็บปวดมากเพราะคำพูด ทุกคำพูดเป็นเรื่องโกหกล้วนๆ สามีที่เลวร้ายคนนี้ ไปพูดกับผู้หญิง เอ่อ ผู้หญิงใหม่ของเขานะ ว่าเขาไม่รักเธอแล้ว เธอเขา แต่ว่าเธอไม่ยอมหย่าให้เขา โน่นนี่นั่น ทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะ สามีไม่เคยพูดคำว่าหย่าเลย เออ แต่อาจจะแบบรอจังหวะอะไรอย่างเขาบอกว่าเดี๋ยว เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าเธอเนี่ยเป็น toxic โน่นนี่นั่น อืม เดี๋ยวเราจะได้ใช้ชีวิตเริ่มต้นใช้ชีวิตด้วยกัน รอพี่อีกหน่อย ตอนเนี้ยพี่ยังไม่อยากพูดเรื่องนี้นะ นี่คือพูดกับเมีย เมีย เมียใหม่นะ เมียน้อยหรือเมีย เอ่อ กิ๊กมือที่สามอ่ะ เนี่ยลูกกำลังจะขึ้นมัธยม กำลังจะสอบเข้ามัธยม สอบเข้าโรงเรียนดังอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากให้ลูกไม่สบายใจ เดี๋ยวรอจังหวะอีกหน่อยนึง ถ้ารอจังหวะที่ดีแล้ว จะได้คุยแล้วจะขอหย่ามัน แต่ตอนเนี้ยเห็นแก่ลูก หนูรอหน่อยนะ เธออ่านข้อความแล้วเธอก็น้ำตาไหลนะ เธอรู้สึกว่ามันเป็นการซ้ำรอย อืม ซ้ำรอยที่คำ อย่างที่บอกคำพูดมัน แพทเทิร์น แพทเทิร์น เดิม เดิมเลยที่สามีพูดกับเธอ ตอนที่จะเลิกกับเมียคนแรกแล้วบอกกับเธอว่าเมียคนแรกเป็น toxic ในที่สุด เธอเริ่มรู้อะไรบางอย่าง ว่าหรือจริงๆแล้วเธอนั่นแหละคือมือที่สาม หมายถึงตอนแรกนะ กับเมียคนแรก แต่เธอไม่เคยคิดว่าเธอเป็นมือที่สาม เพราะเธอดันเชื่อผู้ชายคนนี้ เชื่อสามีว่าเขากับเมียเขาเข้ากันไม่ได้จริงๆ จนในที่สุด เธอทน อ่า ความสงสัยไม่ได้ เธอจึงติดต่อไปที่เมียคนแรก ซึ่งตอนแรกเธอไม่ค่อย เธอไม่ได้คุยกับเมียคนแรกเลย แต่เธอรู้ที่อยู่เพราะอะไร เพราะว่า ลูกของเมียคนแรกอะ สามีอะพาลูกของเมียคนแรกอะ มาหาเธอบ่อยๆ แล้วก็เหมือนกับว่าสามีอะบางทีอะให้เธอเอาเอาค่า เรียกว่าเอาข้าวของอะไปให้ เอ่อ ลูกคนเนี้ย ลูกของเมีย เมียคนแรกอะที่โรงเรียนแบบคล้ายๆว่า เอ่อ เขารับผิดชอบ เอ่อ ลูก ลูกเขาอะ อืม ไปๆมาๆเนี่ย มาเอาตังค์มาเลย ก็ เขาก็เลยสามารถติดต่อ เอ่อ ลูกเด็กคนนั้นได้ อืม เขาก็เลยติดต่อโทรหาเด็กคนนั้น เด็กคนนั้นคือลูกของเมียคนแรก ก็เลยขอสาย เอ่อ แม่เขา อืม ก็เลยเขา เขาเลยแบบไป ไปถึงบ้านเลยนะ ก็ตามไป เอ่อ โทรไปแล้วขอนัดเข้าไปคุย พอเข้าไปคุย เมียคนแรกก็งงว่า อ้าว เธอเข้ามาทำไม เธอจะมาหาฉันทำไม ใช่ไหม น้องก็เลยเข้าไปหาเมียคนแรก แล้วก็ไปถามเมียคนแรกว่า ไปเล่าเรื่องให้ฟังว่าตอนนั้นน่ะ ที่หนูเข้ามาน่ะ ที่ฉันเข้ามาเนี่ย เอ่อ ฉันเป็นมือที่สามหรือเปล่า ตอนนั้นเธอจะเลิกกันอยู่แล้วใช่ไหม เอ่อ เธอ เธอหย่ากัน เธอเข้ากันไม่ได้ อยู่กันไม่ได้ เธอกำลังจะหย่าใช่ไหม และในที่สุดเธอก็ช็อก เพราะว่าเมียหลวงเนี่ยนะ เอ๊ย ไม่ใช่เมียหลวงสิ คือจริงๆเธอก็เป็นเมียหลวง เธอ เธอ เธอแต่งมาอย่างถูกต้องนะ อืม เธอ เธอไม่ได้เป็นเมียน้อยนะ แต่ว่าเธอ ถูกขึ้น เธอเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาทิ้งเมีย อืม แต่เธอไม่รู้ตัว อืม เสร็จแล้ว เมีย เมียคนแรกอะ ก็เลยบอกว่า เขารู้ว่าสามีคุยกับเธอ แล้วตั้งแต่นั้นก็ทะเลาะระหองระแหง อ่ะ สุดท้ายเธอเป็นสาเหตุจริงๆ คือพูดง่ายๆผู้ชายจะเปลี่ยนเมีย ผู้ชายจะเปลี่ยนเมีย เธอก็เลยรู้สึกผิด รู้สึกว่า อ้าว ตกลงฉันทำให้ เมียคนแรกเลิกกับเขา เออ แล้ว เธอก็เลยบอกว่า สามีอ่ะบอกว่าเธอ toxic เมียแรก toxic เมียแรกบอกว่า ถามลูกฉันได้ ถามคนแถวบ้านถามแล้วฉัน toxic ตรงไหน ฉันไม่ได้ toxic เออ แค่เขาอยากแต่งงานกับเธอ เขาก็เลยไปบอกกับเธออย่างนั้น เออ คนมันหมดใจแล้วจะให้ฉันทำยังไง เออ แล้วฉันก็แก่แล้ว คือเมียที่หนึ่งแก่กว่าเมียที่สองสิบปี โดยประมาณเลย เห็นไหม pattern pattern เดิมเลย ลูกคนแรกเนี่ย แก่กว่าลูกคนที่สอง เนี่ยประมาณเนี้ยสิบ เอ่อ ลูก ลูกของเธอประมาณเกือบสิบปี คือพูดง่ายผู้ชายอ่ะ มันเบื่อเมียคนแรก นะคะ ก็เลยมาโกหกกับเธอว่าเขาอยู่กันไม่ได้ เขาจะเลิกกันอยู่แล้ว ก็เลยไปเลิกกับเมีย ไปหย่าให้เรียบร้อยแล้ว หย่า แล้วมาจดทะเบียนกับเธอ เออ มาแต่งกับเธอ เป็นเรื่องเป็นราว เธอก็เลยเข้าใจว่าเธอเป็นเมียตกเมียแต่ง เออ เธอก็นั่งร้องไห้ เออ ส่วนเมีย เมียคนแรกเขาก็ไม่ร้องไห้ เพราะว่าเขา เขาผ่านมาแล้ว เขาชินแล้ว เขาไม่ได้รู้สึกอะไรแล้ว แต่เธอก็ร้องไห้ แล้วเธอก็มาเลยไปเล่าให้ เอ่อ เมียแรกฟังว่าตอนเนี้ย เธอกำลังเจออย่างที่เมียคนแรกเจอ คือสามีเนี่ยนะ ไปเจอผู้หญิงใหม่ แล้วเธอก็แอบแฮ็กเข้าไป ไปเห็นข้อความในไลน์ ไปบอกกับผู้หญิงใหม่ว่าเธอเป็น toxic เธอไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้สารพัดเลย เพื่อที่ ให้ผู้หญิงใหม่นั้นน่ะ เรียกว่าเชื่อแล้วก็ยอม ยอมมีอะไรด้วยยอมอะไรเงี้ย อืม เธอรู้เลยว่าเธอกำลังจะถูกทิ้ง นะ เนี่ย ครูก็เลยแบบ อืม เห็นใจเธอเหมือนกัน เพราะ เพราะว่า เอ่อ ภรรยาคนเนี้ย เจ้าของเคสเนี่ย เขาไม่ได้เป็นเมียน้อยไง เขาไปถูกหลอกไง ว่าเขากับเมียแรกเขาอยู่กันไม่ได้ จะเลิกกันอยู่แล้ว บังเอิญเธอ เธอมาตรงนี้พอดี แล้วเขาก็เลยมาชอบเธอ เธอก็เลยรอให้เขาเลิกกัน แล้วเธอไม่ทันได้คิดไง ไม่ทันได้เอะใจไงว่า เฮ้ย หรือว่าผู้ชายมันกะล่อนนะ สุดท้ายจริงๆแล้วเธอเป็นมือที่สามโดย เขาเรียกมือที่สามที่ทำให้เขาเลิกกับเมียคนแรกโดยที่เธอไม่รู้ตัว เธอถูกหลอก และณเวลานี้นะคะ เธอกำลังเจอเหตุการณ์เดียวกับเมียคนแรกนะคะ ก็คือเขากำลังจะทิ้งเธอนะ ไปแล้วผู้ชายคนนี้ทิ้งลูก ทิ้งลูกทิ้งเมียไม่เคยรับผิดชอบอะไรเลยนะคะ ทีนี้เธอก็เลยคุยกับเมียคนแรกว่าจะเอายังไงดี จะฟ้องชิงช้อง ฟ้องชู้ก่อนไหม เออ นะ เธอก็มาปรึกษาถามว่าครูติดต่อทนายให้หน่อย ครูก็เออ ให้ ให้ ให้ทนายไปคุยกับอันเรื่องรายละเอียดคดีครูจะไม่พูดอะไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันนะ เสียรูปคดี เพราะเราไม่รู้ว่าใครดูอยู่บ้าง แต่ครูกำลังจะบอกว่าอย่างนี้ค่ะ คลิปเนี้ยจะให้ประโยชน์บอกกับหลายๆคนว่า ถ้าใครบอกว่าเขาจะทิ้งลูกทิ้งเมียมา เขาจะเลิกกับเมียมาคบกับเรา ระวังดีๆ เราอาจจะเป็นมือที่สาม เราอาจจะเป็นมือที่สาม เราอาจจะเป็นเมียน้อยโดยไม่รู้ตัว คือเขาบอกเขาอยู่กันไม่ได้ เขาเข้ากันไม่ได้ อาจจะไม่ได้เข้ากันไม่ได้ เขาจะเอาเรา เขาจะเอาเราเป็นคนที่สอง คนใหม่ และสุดท้ายแล้วเราก็จะเจอแพทเทิร์นเดิมนี้นะ เหมือนผู้หญิงคนเนี้ย ตอนแรกเธอเข้าใจว่าเธอเป็นผู้ถูกเลือก เขาเข้ากันไม่ได้ เขาเลยมาแต่งกับฉัน เขาต้องเข้ากับฉันได้ สุดท้ายแล้ว ถึงจุดหนึ่ง เขากำลังจะไปมีผู้หญิงใหม่ แล้วใช้วิธีเดิม มันซ้ำรอยเดิมนะคะ นิสัยคนเป็นแพทเทิร์นนะคะ คนที่เคยทิ้ง สรุปนะ เวลาในคลิปจะหมดละ สรุปคือคนที่เคยทิ้งลูกทิ้งเมีย จะทิ้งลูกทิ้งเมียไปเลย ผู้ชายบางคนไข่ทิ้ง ไข่ทิ้งมีลูกกับเมียนั้นเมียนี้แล้วทิ้งไปเรื่อย เพราะนั้นถ้าใครบอกว่าจะทิ้งผู้หญิงที่เขาคบอยู่จะหย่ากันแล้วมาเลือกเรา ทำใจไว้เลย เวรกรรมจะมีจริงเหมือนกับเคสนี้นะคะ เอาเป็นว่า คิดว่าเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ที่ดีมากๆอีกเรื่องหนึ่งเลยนะคะ ถ้าใครที่ต้องการจะปรึกษาไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ตกสถานการณ์นั้นหรือเปล่านะคะ แอดไลน์มาจองเวลามาปรึกษากับครูได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า หก หนึ่ง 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 นะคะ